คางเราสั้นแล้วก็เราก็ตัดค่ะ มันรู้สึกว่าคางเราบุ๋มชื่อจีจี้นะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในโครงหน้าของตัวเองค่ะ รู้สึกว่าคางเราสั้นแล้วก็เราก็ตัดค่ะ มันรู้สึกว่าคางเราบุ๋มแล้วก็เวลาถ่ายรูปนะคะ หามุมยากมากๆเลยค่ะ แล้วก็เหนื่อยกับการแต่งรูปมากด้วยค่ะ จี้ก็เลยเข้ามาปรึกษาคุณหมอที่ Ve'anna Clinic ค่ะ เพื่อให้คุณหมอประเมินแล้วก็ลงมือทำในวันนี้ค่ะ วันนี้หนูอยากทำคางค่ะ รู้สึกว่าคางสั้นแล้วก็บุ๋มลงไปอะค่ะแล้วก็ทำให้หน้าแบบดูเหลี่ยม
อืมอืม
มันดูไม่เรียวอะค่ะ
โอเค เมื่อกี้จากที่น้องจีจี้บอกนะมันจะมีอยู่สองประเด็น ก็คือประเด็นแรกคือเรื่องของคางที่ตัดแล้วก็เป็นรอยบุ๋มกับรู้สึกว่าหน้าไม่เรียว คางตัดเนี่ยทำได้สองวิธีคือฉีดฟิลเลอร์ กับการที่เสริมคางถาวรไปเลยด้วยซิลิโคน เทคนิคของหมอเนี่ยจะเปิดเข้าไปสู่ตรงชั้นเยื่อหุ้มกระดูกเลยนะครับแล้วก็เราจะไม่ใช้จี้ในการจี้แผลเพื่อเป็นการลดพังผืดนะครับโดยการที่เราเปิดแผลเข้าไปเนี่ยเราใช้แผลเทคนิคแผลในปากร่วมกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นหนูจะไม่มีรอยแผลเป็นเลย
อืม ค่ะ
และก็ดูแลรักษาง่ายกว่า หนูบอกว่าหนูรู้สึกว่าหนูหน้าเหลี่ยม อยากให้หน้าเหลี่ยมแล้วกลายเป็นหน้าเรียว หมอบอกได้เลยว่าต้องเริ่มจากโบท็อกซ์ก่อนเสมอ ขอตามไปนิดนึงว่าเรียวขึ้นแต่กล้ามเนื้ออาจจะยังกลับมาอยู่บางส่วน ถ้าได้มาย้ำสามเดือนก็จะเรียวขึ้นอีก จะทำสองอย่างก็คือหนึ่งก็คือเสริมคางด้วยเทคนิค V-Lock สองก็คือตัวโบท็อกกรามที่จะช่วยปรับรูปหน้าให้เรียวขึ้น อันนี้ก็จะเป็นหลังการเสริมคางจะสังเกตได้ว่าความบวมเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับคางของน้องเนี่ยก็จะกลายเป็นรูป V shape ขึ้นมานะครับ ตอนทำเป็นยังไงบ้างเจ็บไหม
ไม่เจ็บเลยค่ะ
ไม่เจ็บเลยเนาะหลังทำบ้วนปากให้หมออย่างเดียวนะครับ ทุกครั้งที่มีการทานอาหารให้บ้วนปากเนาะ